สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Baltic Hermétique Tourer Brown เรือนนี้กันนะครับ แบรนด์ Baltic เนี่ยเป็น micro brand จากฝรั่งเศสนะครับ ที่หลังๆมาทำนาฬิกามาได้แบบเรียกว่าเกินกว่า micro brand ไปแล้วนะครับ คือทำมาดีมากนะ แล้วก็หลายๆคนที่ต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจแบรนด์นี้มากๆเลยนะครับ เชื่อว่าอนาคตน่าจะขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เป็นตลาด mass แล้วก็โด่งดังอารมณ์เหมือนกับพวก Christopher Ward อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โดยที่ Baltic เนี่ยมีการออกนาฬิการุ่นใหม่มานะครับ ก็คือตัวนี้นะ เป็นรุ่นที่เรียกว่า Hermetic นั่นเอง ซึ่ง Hermetic เนี่ยเป็นซีรีส์นาฬิกาตระกูล Field Watch นะ แต่ว่า Baltic เองเนี่ยเขามีแนวคิดว่า Field Watch ในยุคปัจจุบันน่ะ มันก็ไม่ได้มีใครจะเอาไปใส่ลุยไปใส่ยิงกันรบกันเหมือนกับสมัยก่อนแล้วนะครับ ในช่วงสงครามโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ย Baltic ก็เลยมีการพยายามที่จะปรับปรุงหรือว่าอัปเกรดหน้าตาให้ Field Watch มันดูเป็นนาฬิกาที่มันใส่ได้แบบเป็น everyday use มากขึ้นนะครับ ใส่ได้ทุกวันอะไรแบบนี้ ดังนั้นก็เลยออกมาเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่น Hermetic ตัวนี้นั่นเอง โดยที่ตอนเปิดตัวมาเนี่ยเขาก็ออกมาสีสีนะครับ แล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยก็ถามผมนะครับว่าสนใจสีไหนไหม ผมก็เลือกไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยได้มาเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางแบรนด์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ส่งนาฬิกามาให้ผมได้ใช้งานนะครับ อ่ะ มาคุยกันดีกว่านะครับว่าเรือนนี้มันดียังไงบ้างนะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องหน้าตาเนี่ยแหละที่แบบแบรนด์นี้มันเด่นชัดมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึง Baltic ผมจะคุ้นเคยกับนาฬิกาสไตล์ diver ดำน้ำมากกว่านะ แต่ว่าเวลา Baltic เขามีการทำนาฬิกาแนวเดรสหรือว่าแนวอื่นๆออกมาเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีนะครับ อย่างเรือนนี้อย่างที่เราเห็นว่าด้วยหน้าตาด้วยการวางตำแหน่ง มันก็ดูมีลักษณะเหมือนกับเป็น field watch ประมาณหนึ่งนะครับ เลข สาม หก เก้า สิบสอง เนี่ยกลิ่นอายมันก็ดูแบบ feel feel หน่อยนะครับ ดูแบบเป็นนาฬิกาใส่ไปทำกิจกรรม ใส่ไปเดินป่า ใส่แบบไปในเชิงทหารอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะตัวเลขมันก็ดูเด่นชัดอ่านได้ง่าย แต่ด้วยการเล่นคู่สีเขาแล้วก็ด้วยการดีไซน์ marker หน้าปัดการวางตำแหน่งด้านในเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อยขึ้นมากๆอ่ะ คือมันก็อย่างที่เขาบอกจริงๆอ่ะนะครับว่ามันเป็นนาฬิกาที่ได้กลิ่น field watch อยู่ แต่ว่าไม่ได้ไปทางทหารหรือว่าจะใส่ไปลุยขนาดนั้น มันดูเป็นนาฬิกาเดรสประมาณหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสายให้มันเดรสขึ้นอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นก็ถือว่าในจุดแรกเนี่ย Baltic ทำมาได้โอเคนะครับ ก็คือเคลียร์ภาพลักษณ์ของ Field Watch เดิมๆนาฬิกาสายลุยเดิมๆ เติมความหรูหรา เติมความเรียบง่าย เติมคู่สีที่แบบเป็นสีพื้นฐานเข้าไปจนออกมาเป็นนาฬิกาที่ผสมผสานระหว่าง สอง โลก สายลุยกับสายชิลได้โอเคเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือเรื่อง marker นะ คือ marker เขาเนี่ยเป็น applied marker ที่ยกสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ลักษณะ marker จะเป็นแบบเหมือนเป็น lume ทั้งก้อนเลยอะคือเหมือนกับว่าเขามีการหล่อ lume ขึ้นมาจนเป็นตัว marker อันแบบเนี้ยอันใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยทั้งก้อนยาวๆด้านนอกทั้งตัวเลขทั้งหลายนะครับดังนั้นเวลาเข้าที่มืดนะต้องบอกเลยว่าเรืองแสงขึ้นมาแบบโอ้โหคนที่ชอบ lume นี่ถูกใจแน่นอนนะและเวลามันเป็น lume ทั้งตัวเลขแบบนี้มันก็จะดูเหมือนเป็นตัวเลขสามมิติเป็นก้อนทั้งก้อนที่แบบมันสว่างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับไม่เหมือนกับพวกตัวเลขที่แบบมันสกรีนลงไปเรียบๆหรือว่าอยู่ในขอบบาร์เงินๆที่มันเป็นเบ้าเอาไว้เท lume ลงไปอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นทั้งก้อนเลยแล้วมันดู clean มันดูเรียบร้อยมากมันจะได้ look ที่แบบมันดูสะอาดสะอ้านมากนะครับอันนี้ให้กลิ่นอายความ modern สุดๆเลยซึ่งถือว่าค่อนข้างจะตัดกับตัวดีไซน์ด้านนอกนะที่มันเป็นแบบรางรถไฟอ่ะปกติแล้วดีไซน์รางรถไฟตรงสีดำๆด้านนอกเนี่ยมันจะเจอบนนาฬิกาคลาสสิกนาฬิกาย้อนยุคนะครับอันนี้เหมือนกับหยิบเอานั่นทีหยิบเอานี่ทีมายำๆรวมกันแล้วก็ออกมาเป็นนาฬิกาที่แบบมัน balance กันได้ลงตัวมากนะเรื่องความสมมาตรอะไรก็ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาทำมาได้น่าสนใจมากนะแล้วก็แบบตอนแรกเห็นปั๊บรู้สึกแบบเฮ้ยมันเอางี้จริงๆเหรอเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัว crown คือ Baltic เนี่ยเขาบอกว่าเรือนนี้เป็นระบบ Integrate Crown นะครับก็คือ crown เนี่ยจะฝังเข้าไปในตัวเรือนแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันจะให้ look and feel ที่มันดูเรียบร้อยมากนะเวลาเรานิ้วลูบมันแบบนี้มันจะเสมอตัวเรือนประมาณนึงเลยนะครับคือมันอาจจะยังไม่ได้เรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าโดยความสะดุดเนี่ยมันแทบไม่สะดุดเลยนะครับคือแบบเนียนมากๆซึ่งแน่นอนว่าเวลาเรามองจากด้านบนมันจะได้ look ที่แบบมันดูสะอาดมากเลยนะครับแล้วก็ Baltic ก็บอกว่ามันสามารถใส่บนข้อมือซ้ายหรือข้อมือขวาก็ได้โดยที่ look มันจะไม่ต่างกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาถ้าเกิดเราสลับข้อมือเราใส่อะเม็ดมะยมมันจะดูเด่นออกมาแล้วก็จะดูแปลกตามากใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ดูแบบเหมือนไม่มีเม็ดมะยมอ่ะดูไกลๆเรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยดังนั้นคนถนัดซ้ายถนัดขวาก็สามารถเลือกใส่ได้เลยตามความชอบนะครับโดยที่ไม่ได้มีผลต่อการมองแล้วแบบมันจะดูขัดตาเรื่องเม็ดมะยมอะไรนะครับอันนี้ก็ทำมาได้ดีนะแต่แน่นอนนะครับด้วยดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลโดยตรงต่อการใช้งานนะครับก็คือการขึ้นลานเนี่ยจะทำได้ยากมากนะครับยากมากๆเลยเพราะว่าเวลาเราเล็บเข้าไปจิกแบบนี้มันก็จะติดตัวขอบ bezel ตรงนี้แล้วก็ตัวเคสมันก็จะอมๆตัวเม็ดมะยมเข้าไปอ่ะดังนั้นเวลาหมุนเนี่ยค่อนข้างจะหมุนแทบไม่ได้เลยนะครับต้องออกแรงบีบแบบแรงมากๆนะครับแล้วก็ผมว่าทำไปบ่อยๆมันอาจจะทำให้ตัวขอบ bezel ตรงนี้เป็นรอยได้ง่ายๆนะอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ใช้งานจริง เรื่องการขึ้นลานด้วยมือยังไม่สะดวกเท่าไหร่แต่แน่นอนเครื่องเขาอ่ะก็ไม่ได้เป็น manual winding นะเพราะถ้าเกิดเป็น manual winding แล้วให้ crown มาแบบนี้นี่คือโดนบ่นกันยับนะครับอันเนี้ยมันเป็น automatic นะครับเป็นเครื่อง Miyota เก้าศูนย์สามเก้า ดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถใช้โรเตอร์ด้านในอ่ะขึ้นลานได้ตามปกตินะครับแต่จุดที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นเรื่องของ power reserve ที่แบบมันได้แค่สี่สิบสองชั่วโมงซะมากกว่านะคือถ้าเกิดมันได้สักประมาณหกสิบชั่วโมงหรือเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันจะโอเคกว่านี้เพราะว่า ถ้าเกิดลานมันหมดอ่ะเราก็ไม่ได้อยากจะมาหมุนขึ้นลานแน่ๆนะครับเพราะมันใช้ยากดังนั้นเนี่ย สี่สิบสอง ชั่วโมงอาจจะต้องใส่ใช้งานบ่อยหน่อยนะครับหรือว่าใครจะใช้งานจริงจังหรือว่าจะมีการถอดเก็บไว้แล้วแบบขี้เกียจมาขึ้นลานยากๆอ่ะก็อาจจะต้องหาพวกกล่องหมุนนาฬิกามาใช้งานเสริมกับเรือนนี้ประมาณหนึ่งนะครับคือเรื่องการใช้งานเนี่ยมันอาจจะมี step มีความซับซ้อนมากกว่าปกติประมาณหนึ่งนะอันนี้บอกกันไว้ก่อนเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะดึงเม็ดมะยมออกมาตั้งเวลานะก็วิธีเดียวที่ทำได้เลยคือต้องเอาเล็บเนี่ยจิกเข้าไปด้านล่างนะครับคือผมพยายามดึงจากด้านบนละอันนี้ยากมากเลยคือต้องออกแรงเยอะอะซึ่งกลัวเม็ดมะยมมันหักเหมือนกันก็เลยต้องแบบจิกด้านล่างแล้วก็เอาเล็บด้านบนเนี่ยมาจิกเสริมอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ก็จะสะดวกสุดซึ่งตอนนี้ก็เป็นการตั้งเวลาได้ละนะครับโดยที่เรือนนี้ไม่มีช่องวันที่มาให้นะซึ่งก็ดีละนะครับคือตั้งแค่เวลาอย่างเดียวก็ไม่ได้ง่ายละนะครับมีช่องวันที่มาอีกนี่จะยิ่งไปกันใหญ่เลยผมว่าประมาณนี้กำลังพอดีละรายละเอียดการใช้งานตัวเรือนก็ประมาณนี้นะครับส่วนสเปคการกันน้ำเรือนนี้เนี่ยก็มีบอกไว้ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะซึ่งถือว่าเหลือๆเลยสำหรับ Field Watch นะครับปกติ Field Watch ทั่วไปเนี่ยห้าสิบเมตรก็เยอะแล้วนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรก็โอเคแล้วอะแต่อันนี้ก็เรียกว่าทำมาเผื่อเป็น everyday watch ใส่แบบไปลุยน้ำเจอน้ำเจอแรงดันใส่ล้างน้ำได้สบายๆนะครับส่วนตัวกระจกก็เป็น Sapphire Crystal นะแล้วก็มีความโดมนูนขึ้นมาจากตัวเรือนประมาณนึงนะซึ่งทรงกระจกเนี่ยมันสอดคล้องกับตัวดีไซน์หน้าปัดด้านในมากๆด้วยอะคือแบบมันไม่ได้กวนทำให้หน้าปัดมันเบี้ยวเยอะอะแต่ว่ามันก็เสริมตัวขอบ chapter ring ด้านในที่มันเป็นรางรถไฟดำๆให้มันดูมีมิตินูนๆขึ้นมาเบี้ยวไปเบี้ยวมานิดหน่อยอะไรแบบนี้ได้ดีมากนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคือถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวหน้าปัดด้านในมันจะแบบแยกชั้นกันนะระหว่างสีดำกับสีน้ำตาลซึ่งมองผ่านๆเนี่ยจะเหมือนแบบเป็นการ gradient shade เข้ามานะครับแต่จริงๆคือแยก plate กันเลยนะครับตัวหน้าปัดน้ำตาลก็ยกขึ้นมาแล้วก็มีขอบเงินเนี่ยเงาเงาสะท้อนอยู่ด้วยนะครับอันนี้เป็น detail ที่แบบทำมาได้ดีเลยนะครับ Baltic เรื่อง detail เล็กๆน้อยๆเรื่องความคมเรื่องเหลี่ยมมุมพวกนี้ Baltic โอเคอยู่แล้วส่วนตัวเคสเนี่ยมาในทรงที่ขา lug จะแอบแอบยาวๆแหลมๆนิดนึงนะคืออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Baltic เหมือนกันที่ขา lug เขาจะไม่ได้แบบหัก slope มามากนะครับคือจะมาแทงๆแบบนี้แหละแต่ว่า lug to lug เขาก็จะไม่ได้แบบทำมาเวอร์โหดอะไรนะครับก็ยังใส่ได้ง่ายอยู่ซึ่งเดี๋ยวลองวัดกันเลยดีกว่านะขนาดตัวเรือนเนี่ยออกมาประมาณสามสิบเจ็ดมิลนะครับความหนาอยู่ที่ สิบจุดเก้า มิลส่วน lug to lug ก็ประมาณ สี่สิบหก มิลนะถึงแม้ว่าทรงมันจะดูแบนๆยาวๆแต่ว่าขนาดมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับส่วนด้านหลังก็มีชื่อรุ่นนะ Hermetic Tourer นะครับแล้วก็สเปคต่างๆนานาบอกไว้ประมาณหนึ่งนะ Super Luminova Miyota ต่างๆนานาก็ลองไปอ่านกันดูได้แล้วก็เรือนเนี้ย Assemble in France นะครับหรือว่าประกอบในฝรั่งเศสซึ่งเวลาบอกว่าประกอบในประเทศบลาๆเนี่ยมันก็จริงๆสามารถตีความได้ว่าวัสดุต่างๆเขาอาจจะผลิตที่อื่นนะครับอาจจะฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกา แล้วก็ส่งมาเนี่ยให้ช่างในฝรั่งเศสประกอบแบบใส่นั่นใส่นี่ประกอบจอประกอบเครื่องวางเครื่องซะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าผลิตในฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเป็นอะไรที่ปกติมากนะอย่าง iPhone อย่างเงี้ยมันก็ assemble in China นะครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยอาจจะผลิตในไทยด้วยซ้ำแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ส่งไปประกอบที่นู่นอะไรประมาณนั้นนะคือสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับ คิว ซี แล้วล่ะว่าจะควบคุมการผลิตแล้วก็ตรวจเช็คคุณภาพสินค้าก่อนจะส่งออกมาได้ดีขนาดไหนผมว่าตรงนั้นเน่ยเป็นจุดที่สำคัญกว่าว่ามันประกอบที่ไหนอะไรยังไงนะครับส่วนน้ำหนักของเรือนนี้นะชั่งออกมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กรัม เจ็ดสิบสาม แถวๆนี้นะครับถือว่าเบาเลยซึ่งตัวสายเนี่ยก็ให้เป็นสายแบบ Tropic Strap มานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นคราบกาวนะครับอันนี้ไม่ได้ถอกอะไรนะถ้าเกิดเช็ดๆก็ออกอยู่นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้แบบ deep clean อะไรขนาดนั้นนะเน้นใส่ใช้งานไปก่อนก็เลยยังไม่ได้เอามาขัดอะไรนะครับซึ่งสายเนี่ยคุณภาพดีมากนะคือมีความนิ่มมีความแบบ soft แล้วก็รูเนี่ยเจาะมาเยอะเอาไว้ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับมีโลโก้ Baltic มาด้านหลังด้วยนะตรงนี้ก็เป็นสายที่ Baltic เขาขึ้นโมผลิตเองนะไม่ได้เป็นสายแบบ after market อะไรนะแล้วก็มี quick release มาให้ด้วยนะครับรูก็สามารถเกี่ยวใช้งานได้ง่ายเลยตัวสายเหมาะกับนาฬิกามากนะครับคือนาฬิกา Field Watch หน้าตาแบบนี้เนี่ยให้กับสาย Tropic ในแนวนี้มันไปด้วยกันได้ดีอยู่แล้วนะครับสายสอบผ่านเลยนะครับดีมากๆมาขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ยก็ใส่รูไหนก็ได้นะครับคือจริงๆสาย Tropic เนี่ยมันดีตรงที่รูมันเยอะมากอ่ะมันจะเจาะรูไหนก็ได้เลยแต่ข้อเสียก็มีนะครับข้อเสียของสายแนวนี้คือแต่ละรูอ่ะมันห่างกันเยอะอย่างอันเนี้ยกระโดดมาอันเนี้ยมันแบบเกือบเซนอ่ะดังนั้นคนที่ใส่แล้วแบบเฮ้ยคับไปหน่อยอยากจะขยายเอ๊ะหลวมไปหน่อยอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดปัญหานี้ได้บ้างนะครับแต่ก็ด้วยความเป็นสายยางมันก็ใส่ลัดๆได้นะครับคือปัญหาอาจจะไม่เท่ากับพวกสายเหล็กที่มันไม่มี half link นะคือพวกสายเหล็กไม่มี half link เนี่ยจะเหนื่อยกว่านี้เยอะนะครับแต่อันนี้ก็ยังโอเคยังพอใส่ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยอ่าลองดูหน้าตาดีมากนะการเล่นงงเล่นเงาอะไรเงี้ยทำมาได้ลงตัวมากเลยนะครับก็คือเน้นการเล่นเงาบางๆตรงขอบ bezel อะแล้วก็ไปเล่นเงาอีกทีนึงด้านในละนะครับพวกขอบของหน้าปัดที่แบบมันเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยที่มันมีเส้นสีเงินเงินนำสายตาก็จะสะท้อนแสงได้แบบกำลังลงตัวเลยหมุนขึ้นหมุนลงเห็นเป็นริ้วๆวิ่งขึ้นวิ่งลงได้สวยงามเลยนะครับอันนี้เรื่องหน้าตานี่สอบผ่านเลยส่วนเรื่องขา lug ก็อย่างที่เห็นนะครับคือนาฬิกาของ Baltic จะมีเอกลักษณ์ตรงที่อย่างเงี้ยเวลามองจากด้านบนน่ะมันจะยื่นบนยื่นล่างเยอะนะถึงแม้ว่า lug to lug จะไม่ได้ยาวเลยมากนะครับแต่ว่าเวลามองมันก็จะรู้สึกถึงขาที่แบบมันแทงบนแทงล่างอยู่ดีนะอันเนี้ยคนข้อมือเล็กก็ยังพอใส่ได้แต่ว่าก็จะเต็มข้อมือเลยนะครับทั้งๆที่ตัวเรือนไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าเกิดคนข้อมือใหญ่หน่อยอันเนี้ยผมอาจจะเหมาะมากเลยคือ Baltic เนี่ยเขาเหมือนทำนาฬิกาที่คนข้อมือมาตรฐานหรือว่าค่อนไปทางใหญ่แล้วอยากใส่นาฬิกาเล็กอ่ะจะชอบ Baltic มากนะครับเพราะว่าทรงเขาทำมาเอื้อฝั่งนั้นมากๆเลยแต่ข้อมือเล็กอย่างผมก็ยังใส่ได้อยู่นะครับไม่ได้เขินอะไรนะอันนี้ลองดูเป็นไอเดียได้นะครับเวลาอยู่บนข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับประมาณนี้เรื่องความสบายก็สบายแน่นอนนะครับสายดีมากด้านหลังนี่อย่างลื่นอย่างนุ่มเลย mood and tone หน้าตาก็ดูจะเป็นนาฬิกาสายแบบกึ่งกึ่งลุยกึ่งกึ่ง everyday watch ได้จริงๆอย่างที่ Baltic เขาตั้งใจนะครับลงตัวสุดๆนะซีรีส์นี้ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงได้บ้างนะ คือจริงๆเนี่ย Baltic รุ่นนี้มันทำออกมาสีสันเนี่ยค่อนข้างจะมีเฉดแบบเป็นของตัวเองหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสายอาจจะยังไม่ได้ทำได้ง่ายมากนะ อย่างหน้าน้ำตาลอย่างเงี้ยสายที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องแบบเป็น earth tone เป็นแบบฝั่งสีเข้มๆนะครับ ไปโทนร้อนๆอุ่นๆอ่ะอย่างอันเนี้ยสมมติว่าผมเอามาทาบเป็นสายสีเหลืองนะครับ ออกมาก็โอเค ไปด้วยกันได้ แต่อาจจะกระโดดกระโดดตัด two-tone กันหน่อยนะครับ ตัด contrast กันนิดนึง แต่ก็ยังไปด้วยกันได้ดีอยู่ อย่างเงี้ยไปกับสีดำนี้อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้สีมาตรฐานเลย ซึ่งสีที่ผมจะลองให้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะลองขึ้นข้อให้ดูจะเป็นตัวนี้สีครีมนะครับ ส่วน lug size ตรงนี้ก็ ยี่สิบ มิลนะครับ หาสายเปลี่ยนได้ไม่ยากเลย อ่า ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ดูสว่างสว่างกระโดดกระโดดมาประมาณหนึ่งนะ คือเน้น earth tone อะน้ำตาลส้มเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับ ฝั่งที่แบบยังไม่ได้แบบเย็นมากเกินไปนะครับ ก็จะเข้ากับโทนแบบนี้ได้โอเคเลยนะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นหน้าปัดที่แอบเปลี่ยนสายง่ายกว่าที่คิดประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ อ่า ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งเวลาเปลี่ยนเป็นสาย NATO ด้วยความที่ lug to lug เขาอ่ะมันไปทางยาวอยู่แล้วนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสาย NATO ปั๊บนะ คนข้อมือเล็กก็จะรู้สึกว่ามันยาวขึ้นไปอีกนะครับ คือยาวแบบอย่างเงี้ยบนล่างนี่คือโหเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่หน่อยโอเคใส่สาย NATO เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังไงก็แนะนำว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กอ่ะเน้นเป็นสายยางตัวเดิมหรือว่าเป็นสายหนังอ่ะผมว่าจะโอเคกว่านะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือ หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไป เจ็ด นิ้วอะไรแบบนี้สาย NATO นี่แบบจะเข้ากันมากเลยนะครับทำให้นาฬิกาเนี่ยดูขยายขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงได้ด้วยนะ ก็ fitting กับข้อมือได้ดีขึ้นด้วย ก็ลองดูได้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะ ซึ่งจริงๆเขาจะมี option เป็นสายเหล็กให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งได้ ซึ่งสายเหล็กสวยมากนะครับ สายแบบเป็นสไตล์เม็ดข้าวอ่ะ ซึ่งแบบเข้ากับนาฬิกามากๆเลย ก็เพิ่มเงินอีกประมาณ สองสามพันนะครับ ใครอยากได้ก็ไปกดกันได้นะ ส่วนราคาของเรือนนี้นะครับ จากเว็บไซต์เขาเลยเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรนะครับ คูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์เขาเนี่ยก็จะโดนภาษีนำเข้าแน่นอนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปเบ็ดเสร็จเนี่ยเราจะซื้อได้ประมาณ สองหมื่นสามพัน แถวๆนี้นะครับ ไม่เกิน สองหมื่นสามพัน นะ รวมภาษีรวมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านเลย ใครที่อยากได้ก็ไปซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของ Baltic เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ